สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาพักที่อยุธยารีทรีตที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะถึงแล้วโหดูจากบรรยากาศด้านนอกมีความเป็นไทยมากๆเลย เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่อยุธยารีทรีตแล้วนะคะทุกคนบรรยากาศแบบไทยๆมากเลยเหมาะเป็นอยุธยามาก เดี๋ยวเข้าไปเช็คอินกันค่ะ
ทางที่เราจะเดินเข้าไปเช็คอินนะคะ ก็เป็นใต้ถุนของที่พักนะคะนะคะ ที่เช็คอินอยู่ด้านนู้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะคะบริเวณใต้ถุนก็มีการตกแต่งไว้นะคะ เหมาะที่จะถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ เพื่อนๆสามารถใส่ชุดไทยนะคะ เข้ามาถ่ายรูปได้เลย อันนี้เป็นห้องพักของเรานะคะ เข้าไปดูบรรยากาศในห้องพักกันเลย ของเราได้วันนี้เป็นห้องจันทร์กับพอนะคะ เราจองผ่าน Agoda มา นี่นะคะ บรรยากาศข้างในนะคะ ก็ตกแต่งแบบไทยเดิมมากๆนะคะ ตรงเตียงน่ารักมากๆ มีมุ้งด้วยนะคะ นี่นะคะ พวกเฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นเหมือนของเก่าเลย ที่เขาน่าจะแบบมีมาตั้งแต่แรกนะคะ เดี๋ยวลงไปดูที่ห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำนะคะของเขาจะมีสองโซนนะคะ ด้านบนก็จะเป็นโซนที่เป็นโถชักโครกนะคะ แล้วก็เป็นอ่างอาบน้ำนะคะ มีแค่นี้นะคะ ด้านบนเพื่อว่ากลางคืนเราจะได้สะดวกมาเข้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็ข้างล่างนะคะเขาจะมีเป็นโซนอาบน้ำนะคะสำหรับเปียกได้นะคะ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกัน
ห้องน้ำด้านล่างนะคะ ก็จะแบ่งเป็นโซนเปียกกับโซนแห้งนะคะ ตรงนี้ก็เป็น shower อาบน้ำนะคะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูรอบๆโรงแรม แล้วก็ที่เขาจะมีส่วนที่เป็นร้านอาหารกับคาเฟ่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ
ทางนี้นะคะเราก็จะสามารถเดินไปในส่วนของคาเฟ่และร้านอาหารของที่พักได้นะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นห้องรับประทานอาหารนะคะ มีทั้งโซน indoor แล้วก็ outdoor มีน้ำตกสวยๆนะคะ ให้เราชมด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเขาก็จะมีเค้กนะคะ ตู้เค้กแอบมาดูน่ารักมากๆเลยนะคะ โซนคาเฟ่ก็มีนะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นสระบัวนะคะ น้ำสีสวยมากๆเลย แต่วันนี้เรามาไม่มีบัวนะคะ ด้านในนะคะเขาก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ก็มีลูกค้าเข้ามาทานค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีสาวๆนะคะ ใส่ชุดไทยนะคะ เข้ามาทานอาหารแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ซึ่งบรรยากาศเข้ามากๆเลย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปชมรอบๆกันนะคะ โซนนี้นะคะก็เป็นโซนสระว่ายน้ำ
สำหรับเช้าวันนี้นะคะ เราลงมาทานอาหารเช้าตรงบริเวณสระบัวด้าน นอกของโรงแรมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะเสิร์ฟอาหารเช้าให้เราตรงนี้ อาหารเช้าของเรานะคะ ก็เสิร์ฟมาในรูปแบบไทยโบราณน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ มีกาแฟนะคะ น้ำส้มปาท่องโก๋ แล้วก็มีขนมใส่ไส้ด้วยนะคะ ส่วนอาหารจานหลักนะคะ เขาก็มีให้เราเลือกได้คนละหนึ่งอย่างนะคะ ก็เป็นอาหารง่ายๆ อย่างพวกข้าวผัด ข้าวต้ม แล้วก็อเมริกันเบรคฟาสต์นะคะ นั่งทานอาหารเช้าแล้วก็รีแลกซ์แบบนี้รู้สึกสดชื่นมากๆเลยค่ะ อาหารจานหลักเรามาแล้วนะคะ ของเราสั่งเป็น
จานเมนนะคะ เราสั่งเป็น
ข้าวผัดไก่มานะคะ
ข้าวผัดไก่นะคะไม่ได้สั่งเป็นอเมริกัน
ได้ทานแล้วรู้สึกว่า ชอบมากๆเลย ค่อนข้างที่จะอร่อยถูกปากเลย เพราะว่าที่นี่นะคะ นอกจากที่เขาจะเป็นที่พักแล้วนะคะ เขายังเป็นร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ด้วย
อันเดี๋ยววันนี้ขอตัวไปทานก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อด้วยจานมิชลินไกด์กันนะคะ เป็นร้านป้าพรค่ะ เดี๋ยวต้องไปรอตั้งแต่เช้าเลยกลัวไม่ได้ทาน